ลืมผมหรือยังครับแฟน
สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
กันแน่
วงการเพลงลูกทุ่งไทย
แฟน
สูญเสียราชาเพลงลูกทุ่งผู้ยิ่งใหญ่สุรพลสมบัติเจริญ
ผมหลั่งน้ำตาอุราแสนปลื้มลืมแล้วลือภาพแห่งความหลัง
ทุ่มตรง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบ สามสิบ ปี กับการรวมตัวของครอบครัวสมบัติเจริญ พรั่งพร้อมด้วยขุนพลเพลงศิษย์สุรพล และศิลปินรับเชิญ ร่วมรำลึกและเชิดชูบรมครูเพลงลูกทุ่งไทย ในคอนเสิร์ต สามสิบ ปีสุรพลสมบัติเจริญ ณ หอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย บัตรราคา หนึ่งพัน ห้าร้อย สามร้อย และ สองร้อย บาท จองบัตรได้ที่ เดอะมอลล์บางกะปิ เดอะมอลล์บางแค รายการบ้านเลขที่ ห้า และศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ตั้งแต่ สิบสอง สิงหาคมนี้เป็นต้นไป
ขอต้อนรับการกลับมาของลูกทุ่งสาวตัวจริง สุดาศรีลำดวน
หล่อจัง หล่อจังห้วยเป็นยังหล่อหลาย หล่อจัง หล่อจังห้วยเป็นยังหล่อหลายกินอันยังละอายจึงได้หล่อจัง
สุดาศรีลำดวน อัลบั้มหล่อคักคัก
หล่ออีหลีมีเมีย
M Star เอ็ม โอ เอ็ม เสริมสร้างลูกทุ่งไทยทั่วประเทศวันนี้
ค่อยบ่แม่นแม่หา
รายงานอัลบั้มลูกทุ่งขายดีประจำเดือนนี้ เอกชัยศรีวิชัย อัลบั้มลายไทย
หลงเสน่ห์ผู้หญิงผมแดงแฟชั่นมาแรงสวยจับใจ สวยจับใจผม
โอภาสทศพร อัลบั้มด้วยรักและคิดถึง
ภูพานถิ่นเก่าน้องเจ้าทิ้งร้างไปไหน
สุรชาติสมบัติเจริญ อัลบั้มสุรพลหนึ่งเก้าเก้าแปด
หนาวจะตายอยู่แล้วน้องแก้วยายไม่เห็นใจบ้าง
สุรชัยสมบัติเจริญ อัลบั้มตุ๊กตาอยู่ไหน
กอดใครไม่ชื่นใจเท่ากอดแฟนไม่เสียเงินแสนเพราะเป็นแฟนของเรา
โปรดติดตามรายงานอัลบั้มลูกทุ่งขายดีประจำเดือนได้ใหม่
จะกอดตลอด คืนเศร้า
ที่นี่
กอดของ
M Star M O M
ของเราใครเงาจะนินทา กอดคนดังละ
ร้อน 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 ร้อนจนเธอต้องแก้ กิ่งแก้วร้อน
ร้อนจะตายอยู่แล้วเสียงแจ้วใครว่าหนาวตัวสั่น รับรักพี่แล้วตั้งนานรีบมาขอมั่น
กิ่ง สุภัทราธิวานนท์กับร้อนจะตายอยู่แล้ว สัมผัสความร้อนของเธอได้ทุกแผงแล้ววันนี้ M Star เร่งอุณหภูมิความร้อน เอ็ม โอ เอ็ม กระจายความร้อนทั่วประเทศ สนับสนุนความร้อนโดย เจ วี ซี ผู้นำเครื่องเสียงติดรถยนต์จากประเทศญี่ปุ่น
พิง
เมื่อชาติมีภัยคนไทยต้องช่วยกัน
เราอยู่เรากินบนพื้นดินไทย ต้องมีน้ำใจช่วยไทยเมื่อภัยรุกราน
ช่วยชาติอีกบทเพลงที่ร้อยใจคนไทย
ช่วยทำช่วยคิด
กู้ภัยเศรษฐกิจ
ให้เศรษฐกิจเบ่งบาน
โอภาสทศพรอัลบั้ม รักไทยใจลูกทุ่ง
ช่วยชาติเธอท่าน
M Star เอ็ม โอ เอ็ม วันนี้ทั้งเทปและซีดีทุกแผงทั่วประเทศ
ให้สวมวิญญาณ คนไทย
รายงานอัลบั้มลูกทุ่งขายดีประจำเดือนนี้ ดวงจันทร์สุวรรณี อัลบั้มหมาไม่กัด
มาลงเสน่ห์ที่น้องผมแดงแฟชั่นมาแรงสวยจับใจ
นุจรีศรีราชาอัลบั้มอยากดูหัวใจ
มีอะไรก็ค้นมาฝากพี่คงลำบากน่าดูเปิดประตูก็เจอหน้ากันทุกวันพี่มาก่อนใคร
กิ่งสุภัทราธิวานนท์อัลบั้มกิ่งแก้ร้อน
ร้อนจะตายอยู่แล้วเสียงแซวใครว่าหนาวตัวสั่น
สุดาศรีลำดวนอัลบั้มหล่อคักคัก
เฮ้ยเฮ้ยเหงา เหงาจะตายอยู่แล้ว
โปรดติดตามรายงานอัลบั้มลูกทุ่งขายดีประจำเดือนได้ใหม่
อยากมีคู่เหมือนเขา
ที่นี่
มีบ่
M Star
ยอด
เอ็ม โอ เอ็ม
ผู้บ่าว
ร่วมรำลึกถึงการจากไปของราชาเพลงลูกทุ่งผู้ยิ่งใหญ่ สุรพลสมบัติเจริญ สัมผัสฉากชีวิตบนถนนสายลูกทุ่งของราชาเพลงลูกทุ่งผู้ยิ่งใหญ่ ชมการแสดงมินิคอนเสิร์ตมอบด้วยใจอาลัยสุรพล จากเหล่าศิลปินนักร้องนักแสดง พร้อมเลือกสะสมของที่ระลึกในงาน สามสิบ ปีสุรพลสมบัติเจริญ สิบห้าถึงสิบแปด สิงหาคมนี้ สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็นที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตบริเวณน้ำพุครั้งนี้ครั้งเดียวครั้งสำคัญในรอบ สามสิบ ปี
เมื่อก่อนนี้เขาคือผู้ชายหน้าหนาว
หนาวจะตายอยู่แล้ว
แต่มาวันนี้เขามาพร้อมกับสาวหน้าฝน
สาวเอ๋ยแม่สาวสมัยใหม่ แต่งตัวแล้วจะไปไหนกันเนาะเธอดูสิเธอ
สุรชาติสมบัติเจริญกับอัลบั้มสุรพล หนึ่งเก้าเก้าแปดทับสอง สาวหน้าฝนวันนี้ทั่วประเทศ M Star เอ็ม โอ เอ็ม บอสวิกเสียงนี้เพื่อคุณ อีกหนึ่งบทเพลงหวาน จากผู้ชายคนนี้ โอภาสทศพร
ภูพานถิ่นเก่า
เสียงจากภูพาน
น้องเจ้าทิ้งร้างไปไหน ลืมสิ้นหรือไร พฤกไพ ที่เคยไหลลง ถึงได้
ตำนานความรักและเสียงเรียกจากขุนเขา
เหมือนว่าลืมสิ้นป่าดง ผู้พาคนตรง พะวงดวงใจ อาวรณ์ผู้พาน
ขับขานสร้างความประทับใจแล้ววันนี้
ทุกคืนคร่ำครวญโหยหา
โอภาสทศพรและงานเพลงใหม่ทั้งอัลบั้มด้วยรักและคิดถึงทั่วประเทศทั้งเทปและซีดี M Star เอ็ม เอ็ม จี เอ็ม โอ เอ็ม บรรยากาศของลูกทุ่งไทย ที่เต็มไปด้วยสีสันและความสุข จึงถูกถ่ายทอดมาเป็น สวรรค์บ้านทุ่ง
หอมกลิ่นน้ำคลองที่ปลายท้องทุ่ง สาวลงช้อนกุ้ง
เพลงประกอบละครสวรรค์บ้านทุ่ง
ชายทุ่ง
ทุกแผงแล้ววันนี้
เว
ทั้งเทปและซีดี M Star สร้างสรรค์ความเป็นไทย เอ็ม โอ เอ็มจัดจำหน่าย
แดน นี้คือสวรรค์บ้านนา
บทเพลงดีของซุมเฮาชาวอีสาน น้ำตามดแดง แทงใจคนอุกอัง จากจ่าหลอยเฮนรี่
อก ชอกช้ำน้ำตามดแดงมืออื่นคำแพงแก้มแดงสิเข้าพาขวัญ กับลูก
จ่าหลอยเฮนรี่ อัลบั้มร็อกแอนด์หลอยเบิร์ดซาดทั้งขายดีสู้มือนี่ทั่วประเทศปลาแดกเรคคอร์ดเอ็ม
หนุ่ม คาน เรื่องไปในงาน
โอ เอ็มขายนัวทั่วทุกแผง
ดังปานฟ้า
การรวมพลครั้งสำคัญของเหล่าขุนพลเพลงลูกทุ่งสายเลือดไทยสุรชัยสุรชาติสมบัติเจริญโอภาสทศพรสดใสรุ่งโพธิ์ทองเสรีรุ่งสว่างบุญโทนคนหนุ่มนุจรีศรีราชา และพรั่งพร้อมเหล่าพลพรรคนักร้องลูกทุ่งเลือดไทย
ไทยช่วยไทยโอมใจช่วยกัน ร่วมชาติร่วมเผ่าพันธุ์ร่วมมือกันช่วยไทย ไทยช่วยไทยสู้ภัยเศรษฐกิจ เรื่องนี้เล็กน้อยเพียงนิด
รักไทยใจลูกทุ่งอัลบั้มรวมเพลงรักยิ่งใหญ่ของพศนี้
เราอยู่เรากินบนพื้นดินไทย ต้องมีน้ำใจ
รักไทย
ช่วยไทยเมื่อภัยมาพาน
ช่วยไทย ฟังเพลงไทย อัลบั้มรักไทยใจลูกทุ่ง
ช่วยทำช่วยคิด
ทุกแผงแล้ววันนี้ ทั้งเทปและซีดี
เมื่อเศ รษฐกิจรุกราน
M Star เอ็ม โอ เอ็ม